ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
แค่ได้เจอ ก็รู้ในทันทีว่าในใจเธอ ไม่เหลือภาพเดิมๆในวันนั้นเราฝันหาจึงอาจไม่ว่าในวันนี้ในแววตาเธอเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไร ก็รู้และเข้าใจเธอเก็บเอาไป ข่าวของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำเธอคงไม่ต้องการมัน เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันให้น้ำตาขอให้ไม่เจอ เหนื่อยเท่าไร ที่วิ่งตามเธอไปจะจบเมื่อไร เคยถามข้างในใจเธอสอนแล้วให้ฉันหายเธอกลับคืนมามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ติดในห้วงเวลาเธอจะไป ตัวฉันก็เข้าใจจะอยู่ให้ไหว จะไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยินอะไรให้เธอเดินไปไม่ว่าจะดังเท่าไรนั่นไม่ใช่เสียงของน้ำตา เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้ เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ ฉันจะซ่อนความเสียใจ ด้วยคำว่าไม่เป็นไร ซ่อนเธอให้ลึกเข้าไป ไม่ว่าเธอต้องร้องไห้แค่ไหนจะไม่ตามหา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่าย ๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผม เอาวันนี้ก็ไม่ เออวันนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยมีนิดนึงนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ในเพลงนี้นะครับก็จะใช้อยู่แค่สี่คอร์ดง่ายนะครับในการเล่นนะครับผมก็มาดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะคอร์ดแรกครับ C ครับ ที่คอร์ด C ก็จะเล่น ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม คอร์ดต่อไปครับ G ครับ ที่คอร์ด G ก็จะเล่น หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ที่คอร์ด A minor ก็จะ <coughs> เล่นครับ ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม คอร์ดสุดท้ายครับ F major เซเว่น ก็จะเล่น สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ส่วนเพื่อนที่จับ F แบบทาบนะครับ ก็จะเล่น หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม แค่นี้นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับไปทำความเข้าใจสี่คอร์ดนี้นะครับ ว่าเล่นยังไงก็จะเล่นได้ทั้งเพลงนะครับผม One, two, three, four.
แค่ที่
สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้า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 สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่ง สองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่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 สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสาม ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม